ความรู้สึก นะ เกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่นะครับ ซึ่งปีนี้คุณครูก็ เป็นแม่เต็มตัวแล้ว เดี๋ยวนักเรียนลองมาฟังความรู้สึกของคุณครูนะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูศิรภัสสรประจำถิ่นครับ
ความผูกพันระหว่างแม่และลูกให้ทุกคนได้ฟังค่ะ แม่เป็นคำนิยามสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งเกินกว่าจะพรรณนา แม่เป็นผู้มีบุญคุณล้นเหลือ เปรียบประดุจดวงดาวที่คอยส่องแสงเจิดจ้า คอยนำพาลูกน้อย แม่เปรียบเหมือนครูคนแรกที่คอยอบรมสั่งสอนให้ลูกได้ดี แม่เปรียบดั่งนางฟ้าที่สูงส่งในใจลูก แม่ได้ให้กำเนิดชีวิตน้อยๆ ได้ลืมตามาดูโลก 9 เดือนที่แม่ปกป้อง กับ1 วันที่แม่ต้องเจ็บปวด 9 เดือนแห่งการรอคอย 9 เดือนแห่งความหวัง มันเป็น 9 เดือนที่คนเป็นแม่ จะต้องดูแลตัวเอง ระมัดระวังทุกอย่าง ทั้งการทานอาหาร การเดิน การทำงาน เพื่อให้ลูกคลอดออกมาอย่างสมบูรณ์ ผู้หญิงที่ทุกคนเรียกว่าแม่ จะต้องเจ็บปวดแค่ไหน ในวันที่ลูกเกิด เป็นวันที่แม่เจ็บ แต่กลับกลายเป็นวันที่แม่คนหนึ่งมีความสุขที่สุด เมื่อได้เห็นแววตาอันใสซื่อบริสุทธิ์ของลูกน้อย ถึงจะเป็นวันที่แม่เจ็บที่สุดในชีวิต แต่เป็นวันที่ประเสริฐของอีกชีวิตหนึ่ง หลายๆคนอาจจะไม่นึกถึงวันนี้มากนัก มีใครบ้างรู้ว่าชีวิตต้องแลกมาด้วยชีวิต เมื่อเราเกิดมาในโลกใบนี้ แม่คือผู้หญิงคนแรกที่คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ แม่ได้ให้การศึกษาเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ แม่ให้เราทุกอย่างที่เราต้องการ แม่ไม่เคยมีคำว่าไม่หรือไม่ให้กับลูก บางครั้งที่แม่ดุ แม่ทุกคนอยากให้เราได้ดี แม่อยากให้เราเติบโตเป็นคนดี ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่ เป็นดังแก้วตาดวงใจ ที่แม่คอยเป็นกำลังใจ และคอยมองความสำเร็จของลูก ว่าลูกจะประสบความสำเร็จในภายหน้า เป็นคนดีของแม่ เป็นคนดีของสังคม และเป็นคนดีของประเทศ เราได้เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต เราเคยทำให้แม่มีความสุขหรือยัง สำหรับนักเรียนบางคนไม่มีโอกาสที่จะตอบแทนพระคุณแม่ แต่เราสามารถตอบแทนผู้ที่เลี้ยงดูเรามาได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณยาย คุณป้า คุณน้า คุณลุง เราควรตอบแทนพระคุณของท่านในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ คนอื่นอาจจะรอในวันที่เราพร้อม วันที่เรียนจบ หรือวันที่เราประสบความสำเร็จในชีวิต แต่วันนั้นอาจจะสายไปแล้วก็ได้ ก่อนจะจบคุณครูมีข้อคิดมาฝาก รักของใครไหนจะเท่ารักของแม่ รักแน่แท้ไม่มีใครเท่าแม่ฉัน รักของแม่ไม่เคยหยุดเลยสักวัน พระคุณท่านนั้นยิ่งใหญ่สุดบรรยาย ขอบคุณค่ะ